นี้จะมาสอนวิธีการพับกล่องนมนะครับ ทีเล็กนะครับ ดูโดยหมดก่อน อืมซึ่งก็กดกดลอดลงไปข้างในนะครับอึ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 บลุบลงไปเลย นี่ก็เอาหูออกด้านข้างนะซึ่งก็บีบ ตรงตรงกลางอือ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ นี่นี่นี่ พอได้แบบนี้นะ ก็พับด้านข้าง ขึ้นเฟิบก็ว่าเห็นไหม อ่าโอเคพลิก ก็พับอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ด้านนี้ด้วย นี่ด้วยนี่ทุ่งมันนะทุ่งมันใส่ อ่าตอนนี้ นี่มันจะมีศอกรองศอกรองนะศอกรอง
ก็หลังจากนี้นะคะเราจะเข้าห้องเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ
ซึ่งเราก็พับไป นี่นี่นี่มีทุ่งหลอดนมอย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้ง โอเค ไปกดเข้าไป ไปเอ๊ะ
ก็เดี๋ยวขณะนี้นะคะสามารถเข้าห้องได้นะคะ
เราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ประหยัดเนื้อที่อ่า เยี่ยม